ก่อนเลยครับ ถ่ายกันไป โอ้โหนี่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเธอจะมีของมาแจกนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่าดันนะครับอย่าดันนะฮะ ด้านนี้ก่อนคราวนี้มาด้านนี้กันบ้าง โอ้โหต่างชาตินี่คุณรู้จักหรือเปล่าวะ ต่างชาติทำแบบนี้ โอ้โหนี่ครับสวยมากๆเลยนะฮะตัวจริงเสียงจริงครับ โอ้นี่ครับด้านนี้ดาวขอเสียงหน่อยสิ โอ้โหนี่ฮะสวยๆโอ้โหงามจริงชุดน้องสวยมากเลยอ่ะวันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะพี่เปิดไมค์ให้ สวัสดี ชุดน้องสวยมาก
ค่ะ ชุดพี่น่าเกลียดมากค่ะ
นี่เขาเข้าข้างเราใช่ไหม
ไม่ใช่อยากรู้ว่าลายอะไรจะเยอะขนาดนี้คะ
ก็
คือพี่มั่นใจเนาะ
เนี่ย พี่ก็มั่นใจมากเลยโอ้โห งามมากเลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องไหนหน่อยน้องมาลูกครับมาพี่ถ่ายให้เลยมาใกล้ๆมานี่มา <laughs> เอาอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะครับนะ งานนี้เขาบอกว่าเป็นงาน Hipster Day นะครับหรือ Hipster นั่นเองนะครับความหมายของคำว่า Hipster ของอั้มนี่คือยังไงครับอั้มครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเลยค่ะแต่งตัวอะไรมันคือไม่แคร์ใครเลยอะค่ะ
อันนี้เขาด่าผมอยู่ใช่ไหม
พี่มีความเป็นตัวของตัวเอง
อะไรนะครับ
มีความเป็นตัวของตัวเองเหลือเกินนะคะ
อันนี้คือความหมายของอั้ม
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
เหนื่อยใจกับเขาเหลือเกิน อ่ะก็คือแบบความตรงไปตรงมาคิดอะไรพูดอย่างนั้นเลยถูกต้องป่ะอั้มอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าของพี่เป็นยังไงนะคะแต่ของอั้มก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่นะอั้มของพี่น่าจะดูดีกว่าเดี๋ยวมาเสียงโหวตดีกว่าใครคิดว่าอั้มแต่งตัวดีวันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ มีแค่นี้เหรอ ใครคิดว่าผมแต่ง ทำไมน้องมีทำแบบนี้ด้วยอ่ะน้องร้อนอ๋อร้อนโอ๊ยเหนื่อยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยวันนี้นะครับชั้น3เป็นไงบ้าง
ร้อน
ชั้น4ชั้น4ชอบไหมชอบไหมชอบมากเลย ชาวภูเก็ตครับเดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะครับนะไหนๆอั้มมาแล้วขอถ่ายเซลฟี่กับอั้มสักนิดหนึ่งได้ไหม เรามาค้นหาผู้ที่จะเป็นดาวดวงใหม่
อืม
เอาเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก่อนดี อันนี้ เอาเด็กหรือผู้ใหญ่ก่อนดี เอาอย่างนี้เอาเด็กก่อนดีกว่า
อ่ะได้ค่ะ
เด็กก่อนอันนี้เราทำงานอยู่ที่ชายหาดหรือเปล่าวะอั้ม
ทำไมคะ
ร้อนไปไหม
อาจจะบอกว่าที่เนี่ยจะพูดตั้งนานแล้วว่า ทำไมแสบหน้าไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องแสบหน้าหรอกพี่เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหหลีเหรอ
เอาเขาหลีแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ร้อนร้อนไปหมดเลย
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับนะฮะ
พี่รู้ว่าหน้าผากของเราดูดแสง
อย่าโอ้ย
ตัวร้อนไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยกัดพี่อีกแล้วนะแกเนี่ยเอางี้ดีกว่าหาเด็กครับเราหาคนละ3 คน
ได้ค่ะ
เอาคนไหนอยากอยู่ทีมใครครับเอาเด็กก่อนมา เอาเลือกเลยนะใครอยู่ทีมพี่ครับใครอยู่ทีมพี่ ยกมือ
ดีไหมเอาไหม
เอาเต้นเก่งๆเอาเต้นเก่งๆเต้นเก่งๆเต้นเก่ง